สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าพามาทอดมันฝรั่งกินแบบบ้านๆนะคะ เนี่ย เราก็มาทำกินเล่นๆกัน เราไม่ต้องไปซื้อมันฝรั่งลงฝรั่งเลอะไร ไม่ต้องเสียสตังค์นะคะ ออกนอกบ้านก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิดนะ เราก็ทำกินที่บ้านกันเลยนะคะ วันนี้ย่าจะพามาทำมันฝรั่งทอดแบบบ้านๆนะคะ น้ำใส่หม้อมาสักเกือบๆจะสองลิตร แล้วก็เติมเกลือลงไปสักครึ่งช้อนแกงนะคะ เนี่ย แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เราเอามันเทศ เอ้ย มันฝรั่งขอโทษนะคะ เอามาปอกเปลือกออกนะคะ เนี่ย อพอปอกเสร็จเราก็เอาลงมาแช่ในน้ำเกลือเลยนะคะ เนี่ย หลังจากล้างน้ำเกลือแล้วเราก็เอามาล้างน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าดินที่มันจะติดมากับเปลือกของมันฝรั่งเนี่ยก็มีเยอะอยู่นะคะ เป็นดินค่อนข้างจะแดงนะคะ เราอาจจะล้างไม่สะอาด แล้วก็นำมาล้างน้ำออกให้หมดนะคะ แล้วก็เอาขึ้นไว้นะคะ เอาขึ้นไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ จากนั้นเราก็ฝานนะคะ เนี่ย อันนี้ย่าไม่มีที่สำหรับจะฝานก็เลยต้องเอามีดสองคมนะคะ เนี่ยมาฝาน ฝานลงไปแช่น้ำเลยนะคะ เราฝานทางตัดนะคะ เราจะไม่ฝาน ทางยาวนะ การที่เราเอาแช่น้ำนี่กันไม่ให้มันติดกันนะคะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาขึ้นจากน้ำนะคะ เอาใส่ถาดนะ เอาขึ้นจากน้ำแล้วก็เอาไปใส่ถาดไว้นะ วันนี้ เราก็จะได้มันฝรั่งนะคะ ที่เรา ฝานนะคะ เป็นชิ้นๆแล้ว เราก็จะเตรียมไปทอดกันเลยนะคะ เนี่ย วิธีทดสอบว่ากระทะร้อนหรือยัง เราก็หยิบเอาชิ้นมันฝรั่งนี่หนึ่งชิ้นทิ้งลงไปนะคะ อ่า อันนี้ก็ ถือว่า เริ่มจะใช้ได้แล้วนะคะ ขณะที่เราใส่ลงไปใหม่ๆ เราอย่าเพิ่งไปคนนะคะ ก็ให้เขา เดือดไปสักระยะหนึ่งก่อนแล้วค่อยคนนะ ถ้าเราหั่นไม่สม่ำเสมอนะ ไอ้ที่หั่นบางๆก็จะไหม้ไปก่อน ฉะนั้นเราต้องหั่นให้สม่ำเสมอกันนะคะ ต้องทอดไปจนกว่าแผ่นของมันฝรั่งนี้จะยังไม่มีฟองนะคะ ไม่มีฟองเขาถึงจะกรอบดีนะคะ พอเราเอาใส่ลงไปแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะคะ เราไม่ต้องไปคน เพราะว่าถ้าคนแล้วมันจะติดกันนะคะ ใส่เกลือลงนิดหน่อยนะคะเนี่ย แล้วเราก็เขย่า การเคล้าเกลือ เรียบร้อย อันนี้ย่าฝานค่อนข้างหนานะคะ ก็เลยค่อนไปทาง อันนี้เราทอดกินเล่นๆนะคะ ก็กรอบเหมือนกันนะคะ วิธีที่เราจะทอดให้มันฝรั่งได้กรอบโดยไม่ไหม้ก็คือใช้ไฟอ่อนนะคะเราจะใช้ไฟที่อ่อนตั้งแต่แรกเลยนะ
กรอบมากนะคะ
น้ำมันเดือดเราใส่มันฝรั่งลงไปแล้วเราจะไม่ลดหรือว่าเพิ่มไฟใช้ไฟระดับเดียวตลอดเลยนะคะ ถ้าเราใช้ไฟระดับเดียวมันฝรั่งเราก็จะกรอบอร่อยแล้วก็ไม่ไหม้ด้วยนะคะ